โอ้ ร้อน มาค่ะเพื่อนๆ มื้อง่ายๆ สบายๆ อร่อยทั้งครอบครัว ผัดบวบหมูสับค่ะเพื่อนๆ ตั้งกระทะร้อนๆ ใส่กระเทียมเจียวใส่พริกขี้หนูลงไปผัดค่ะ ตามด้วยหมูสับนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ผัดหมูสุกแล้วแล้วก็ใส่บวบลงไปเลยนะคะทุกคนค่ะ น้ำซอสที่แนนผสมไว้มีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำปลาน้ำตาลพริกไทยเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันค่ะเพื่อนๆ เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะลงไปเลย ตามด้วยน้ำเปล่า1ถ้วยนะคะ ใส่น้ำซอสเสร็จแล้วเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะเพื่อนๆ อร่อยเข้มข้น มื้อง่ายๆแต่อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะสุกแล้วนี่เลยค่ะเพื่อนๆผัดบวบหมูสับอร่อยแซ่บ กลิ่นหอมหอมค่ะเพื่อนๆค่ะ มาค่ะเพื่อนๆมาชิมกัน กลิ่นหอมมาก ผัดบวบหมูสับร้อนๆค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย อร่อย อร่อยมาก นุ่มมาก มันร้อน มันอร่อยมาก ทั้งข้าวสวยทั้งข้าวต้ม มาได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทำง่ายมากเมนูเนี้ย เด็ด อร่อยแม่ไปทานข้าวก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยว คลิปนี้ต้องลาไปก่อนเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบาย